สวัสดีค่ะ ช่องทออาร์ตหัวย่าเกษตรวันนี้เราจะมาทำแตงไทยกันนะคะ อันนี้คือแตงไทยที่เราปอกเปลือกออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอดีคำนะคะ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ก็จะมีแตงไทยแล้วก็มีเกลือนิดหน่อยนะคะ มีเกลือแล้วก็มีกะทิ อันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อันนี้คือหม้อนะคะ ที่เราล้างแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะ ใส่กะทิลงไปหมดเลยนะคะ กะทิตัวนี้คือปริมาณ 500 นะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ เข้มข้นมากนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ นี่นะคะน้ำตาลแล้วแต่คนชอบนะคะ น้ำตาลประมาณครึ่งถ้วยนะคะ นี่นะคะกะทิเริ่มร้อนเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เราเติมน้ำเปล่าไปแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าเพิ่มนิดนึงแล้วก็ใส่เกลือ1ช้อนชาลงไปนะคะ จากนั้นก็คนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ใส่แตงไทยทีหลังนะคะ ถ้าใครมีใบเตยก็ใส่ใบเตยด้วยก็ได้นะคะ จะเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะคะ แต่เราไม่มีนะคะ เดี๋ยวชิมดูนะคะ ข้นมาก ตาลเยอะนะคะ ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ จากนั้นเราจะใส่แตงไทยนะคะ แล้วก็จะปิดไฟนะคะ นี่โอ้ น่ากินมาก เนี่ยค่ะ ปิดไฟเลยจ้า นี่ค่ะ แตงไทยร้อนๆจ้า แตงไทยนี่เราสามารถใส่ขนุนลงไปด้วยก็ได้นะคะ เป็นท็อปปิ้งข้างหน้า หรือว่าใครไม่ชอบกินแบบว่าร้อนๆก็ใส่น้ำแข็งไปด้วยนะคะ แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ ของหวานแตงไทยของเราวันนี้หอมกะทิมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆแบบสไตล์ครัวบ้านๆนะคะ นี่ ขอแค่มีกะทิน้ำตาลแล้วก็แตงไทยแค่นี้ก็ทำได้นะคะ มีวัตถุดิบแค่ 2-3 อย่างแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ หอมมาก ฝากติดตามช่องทออาร์ตหัวหญ้าเกษตรด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องมือใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของเรานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ